สวัสดีค่ะ คุณกล้าฟังคำทำนายนี้ไหมคะ เพราะคำทำนายนี้จะเป็นของคุณทันทีเลยค่ะ การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่าคำทำนายนี้ดึงดูดคุณเข้ามาค่ะ วันนี้นะคะให้คุณพิมพ์รับคำทำนายเรื่องราวดีๆ กลับไปนะคะ วันนี้การที่เข้ามาเจอกันถือว่าเราโชคดีมากๆค่ะ เราจะทำนายเลยนะคะ ใบที่1ค่ะ นับจากวินาทีนี้ไปนะคะ ตัวคุณเองไม่ว่าจะทำสิ่งใดจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือความสนับสนุนเป็นอย่างดี จิตใจของคุณเริ่มเบิกบานขึ้น เริ่มมองโลกในด้านดีขึ้น ใช่หรือไม่นะคะ ช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณคิดหวังอะไรบอกเลยว่าสำเร็จได้ดั่งที่คุณคิดตามที่คุณหวังเลยค่ะ คิดอะไรอยู่สิ่งนั้นคุณได้แน่นอน ใบที่2ค่ะ ช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้กลับไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีโอกาสได้กลับไปกินข้าวกับพ่อแม่หรือครอบครัวค่ะ ช่วงนี้ใจของคุณจะเป็นอะไรที่นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ นึกถึงครอบครัวมากมากเลยทีเดียวนะคะ อยากกลับบ้านหรือหลายๆคนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้ว คุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้คุณอยากจะทำบุญให้ท่านนะคะ และทำความดีส่งอุทิศผลบุญให้ท่านใช่หรือไม่คะ ถ้าใช่พิมพ์มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เฉลิมฉลองในครอบครัวสำหรับใครมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่นะคะ กลับไปทานข้าวกับท่าน กลับไปหาท่านหรือซื้ออาหารดีๆไปฝากท่าน ส่งเงินไปให้ท่านใช้แล้วชีวิตคุณดีแน่นอนค่ะ เพราะว่ายิ่งกตัญญูยิ่งร่ำรวยค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ คือช่วงนี้นะคะ คุณอาจมีเกณฑ์เดินทางนะคะ แต่การเดินทางของคุณนะคะ จะทำให้คุณมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง หรือการค้าการทำงานธุรกิจของคุณราบรื่น เป็นไปตามที่คุณคิดคุณหวังนะคะ ชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่ค่ะ มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ บางคนอาจจะได้งานใหม่ หรืออาจจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ บอกเลยค่ะว่าสำเร็จดั่งที่คุณคิดดั่งที่คุณหวังค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ใจของคุณเป็นเลือดนักสู้เลือดนักรบค่ะ พูดง่ายๆเหมือนอัศวินค่ะ ไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคอะไร ถ้าวันนี้เจออะไรพรุ่งนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ จริงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็พิมพ์มาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และมีโอกาสมีคนเข้ามาช่วยเหลือบางคนมีโอกาสเดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ ในช่วงนี้ คิดเดินทางต่างประเทศมีโอกาสสำเร็จสมหวังค่ะ บางคนมีโอกาสออกรถใหม่ หรืออยากได้รถใหม่ก็มีโอกาสได้อย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณหวังเช่นเดียวกัน ช่วงนี้เลขรถทะเบียนรถหรือผู้ชายให้โชคค่ะนะคะ และ ไพ่สรุปค่ะ ไม่ว่าคุณเจออะไรมาก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะ เท่ากับคุณได้เรียนรู้ แต่ละอย่างคือวิชาทางโลกค่ะ ขอให้คุณนะคะ ค่อยๆศึกษาความเป็นจริงในชีวิตและมีสตินะคะ วันนี้นะคะให้คุณคิดควบคุมอารมณ์และตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีค่ะ